ทุนรัฐบาลนะคะเป็นทุนที่ได้รับการจัดสรรจากงบประมาณแผ่นดินนะคะเพื่อที่จะศึกษาหรือฝึกอบรมให้ได้มาซึ่งผู้ที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่หน่วยงานราชการต้องการค่ะโดยสำนักงานกพ.นะคะเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการเกี่ยวกับทุนรัฐบาลนะคะในแต่ละปีกรมการปกครองจะได้รับการจัดสรรงบประมาณนะคะเพื่อที่จะให้ข้าราชการได้มีโอกาสไปศึกษาหาความรู้ณต่างประเทศค่ะในสาขาวิชาที่มีความหลากหลายนะคะตรงตามความต้องการของกรมการปกครองค่ะ
กรมการปกครองค่ะจะคัดเลือกผู้ที่เข้ารับสมัครนักเรียนทุนกรมการปกครองนะคะจากแนวคิดและโครงการนะคะที่ท่านเสนอว่าหลังจากที่ท่านสำเร็จการศึกษานะคะท่านจะมาพัฒนางานหรือพัฒนากรมการปกครองตามนโยบายอย่างไรกรมการปกครองจะมีการสัมภาษณ์ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกนะคะเพื่อประเมินคุณลักษณะที่เหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นปฏิภาณไหวพริบการแสดงออกนะคะต่อสาธารณชนนะคะเพื่อให้เป็นตัวแทนนะคะของกรมการปกครองไปศึกษาต่อณต่างประเทศค่ะนอกจากทัศนคติความเหมาะสมแล้วนั้นยังต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษนะคะที่ผ่านเกณฑ์ตามประกาศของสำนักงานกพ.ด้วยนะคะ
เราก็อยากจะให้ข้าราชการเนี่ยค่ะกลับมาปฏิบัติราชการในตำแหน่งที่สามารถใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่และเต็มศักยภาพของข้าราชการท่านนั้นค่ะเราจะนำความรู้ความสามารถนั้นกลับมาต่อยอดเสริมสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะสิ่งที่สร้างสรรค์นำกลับมาพัฒนาองค์กรให้เกิดเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะนำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
กรมการปกครองคาดหวังให้ท่านนะคะนำศักยภาพวิชาความรู้ที่ได้ไปศึกษาณต่างประเทศกลับเข้ามานะคะเป็นกำลังคนคุณภาพในการระดมสมองในการแก้ไขปัญหาการทำงานตามนโยบายต่างๆนะคะให้บรรลุเป้าหมายของกรมการปกครองมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากจะมีความต้องการมีความมุ่งมั่นที่จะไปเรียนในสาขาวิชานั้นๆแล้วนะคะทักษะความสามารถภาษาอังกฤษก็มีความจำเป็นแต่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะสำนักงานกพ.นะคะก็ได้เปิดโอกาสให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมได้มีโอกาสไปเรียนภาษาที่3เพื่อที่จะให้มีความสามารถที่หลากหลายกลับมาพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะสำหรับการจะมาเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลของกรมการปกครองนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายในการพัฒนาก่อนค่ะทั้งพัฒนาตัวเองและคิดว่าตัวเองเนี่ยจะพัฒนาประเทศชาติเพื่อที่จะได้ทราบความต้องการของตัวเอง ว่ามุ่งมั่นอยากจะเรียนอะไรในประเทศไหนนะคะ
การเลือกมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ต้องเลือกตามประกาศทุนนะคะของสำนักงานกพ.หรือว่าประกาศทุนของกรมการปกครอง ควรเลือกสาขาที่ตรงกับความต้องการของตนเองนะคะ แล้วก็ตรงกับความต้องการของกรมการปกครองนะคะ และยังต้องตรงกับยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ที่เราจะต้องเอามาพัฒนาในงานของเรานะคะ
สิ่งสำคัญที่นักเรียนทุนทุกคนจะต้องมีก็คือการมีทักษะทั้ง hard skill และ soft skill นะคะที่จะนำมาปฏิบัติงานในองค์กรนะคะ มีทัศนคติที่ดีต่อองค์กร ต่อประเทศชาติ แล้วก็ต่อการทำงานในระบบราชการค่ะ
นักเรียนทุนเนี่ยที่มาเป็นนายอำเภอด้วยนะคะก็สามารถนำมุมมองที่กว้างขึ้นรวมถึงสิ่งที่ถูกเบ้าหลอมหล่อหลอมกันมาในห้วงที่ไปเรียนเนี่ยค่ะมาปรับใช้กับตนเองแล้วก็มาทำงานในพื้นที่ได้ด้วยค่ะ
จะเป็นโอกาสที่สำคัญที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศ ร่วมกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
นักเรียนทุนมีความตระหนักรู้ตระหนักคิดและก็ตั้งใจทำงานโดยที่มีสิ่งยึดมั่นก็คือการทำงานเพื่อตอบแทนสิ่งที่ได้รับโอกาสมาครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่สนใจ เปิดโอกาสให้ตัวเองไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ต่างประเทศนะคะ เพื่อนำองค์ความรู้และประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยกลับมาพัฒนาองค์กรและประเทศชาติของเราค่ะ